ศีลธรรม นำสุข ทุกสมัย เฮาเป็นไทย เพราะมีธรรม ประจำชาติ หากไร้ศีล สิ้นธรรม ต่ำอำนาจ ประเทศชาติ จะอยู่ได้ อย่างไรกัน ขอกล่าวคำว่าธรรมะรับอรุณ สวัสดี กับบรรดาท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับในเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ ที่20เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 ในเช้าวันนี้ก็มากับสายฝนนะที่โปรยปลาย ตลอดทั้งคืน ในเมืองเชียงใหม่ ซึ่งหลายท่านหลายคนก็ยัง บิดอาดออดบิดแอด <laughs> อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นนะ ฝนตกอากาศหนาว ฉะนั้นก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ กาย พี่น้อง บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เพราะว่าที่จะติดตามตั้งสถานีวิทยุเครือข่าย คลื่นสีขาว <coughs> ชาวประชา FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมตั้งติดตามผู้ท่านผู้ชมที่ติดตาม ตั้ง YouTube ตั้ง Facebook โดยเฉพาะ Facebook ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดปากทางเจริญ Facebook พระนักสื่อสารมจรเขตเชียงใหม่ Facebook ของ อาภัทารามสันป่ายางหลวงลำพูน YouTube นะ IDTO ทำเป็นทีมสากลนะ Facebook วัดจอมคำหลวงนะนอกเขมรัฐนครเชียงตุง พร้อมตึง เครือข่ายทุกช่องทาง นะ ในช่วงนี้ <coughs> หลายท่านหลายคนนะก็ สุขภาพร่างกายก็คงจะออดออดแอดแอด เหมือนกันนะเพราะว่า อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เปลี่ยนแปลงเวย อย่างผู้ดำเนินรายการก็เช่นเดียวกันอะหึมอะหึมอะหึม <laughs> หลายท่านหลายคนก็ส่งความปรารถนาดีมาบอกว่า อาจารย์ช่วยดูแลสุขภาพ ตัวเด้อนะ จะได้อยู่กับคณะศรัทธาญาติโยมเมินๆสัก120กว่าเข้าพรรษา <laughs> แต่ก็ครับละนะครับว่าอยู่จะอยู่เมินเมินเต้าที่จะเมินได้ แต่ <coughs> ในปัจจุบันนี้เรื่องสุขภาพกายนั้น ด้าน งดด้านหมอเขานั้นก็มีความเก่งนะ รอบรู้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะบอกว่าจะเกิดขึ้นในโลก ใบเนี้ย กลมๆกับแบนๆก็แล้วแต่ก็แล้วกันเนาะ <laughs> ด้าน หมอ ด้านด็อกเตอร์นะ ด้านกระทรวงสาธารณสุขของเขาทั่วโลกนะ ก็สามารถนะที่จะเอาอยู่ ป่วยกาย แต่สิ่งที่ เฮาท่านทั้งหลายเป็นห่วงนี่ก็คือเรื่องสุขภาพใจ สุขภาพจิตสุขภาพใจ ที่ ถาโถม เข้ามาอย่างบ่หยุดยั้งนะในยุคโลกาภิวัตน์ <coughs> หลายท่านหลายคนก็บอกว่า ในช่วงนี้ ด้านงานพระพุทธศาสนาเขาจะไปตั้งใดดีท่านพระอาจารย์ จับตั้งใด ก็ผีก็ออกหนองก็ออก <coughs> จับใดก็เจ็บเจ็บใดก็โอย ซึ่งโดย ชาวพุทธเขาก็เลยถามว่าจะไปพุทธศาสนาเขาจะไปทิศทางใดดี ซึ่ง ถ้าเราอู้ถึงเรื่องทิศทาง ของเจ้าพุทธของเราเนี่ยนะ เราก็มานึกถึงหลักธรรม ในต่างพระพุทธศาสนาบทหนึ่งพูดว่าทิศหก นะ ซึ่งคำว่าทิศเนี่ยมันมีตึงว่าเป็นชื่อของธรรมะ ในพุทธศาสนาเรามีทิศหกนะหรือว่าอาจจะ ฮ้องเป็นชื่อฮ้องบุคคล ที่ใกล้ชิดรอบตัวเรามีความแตกต่างกันไป นะหรือว่าจะเป็นใช้อุปกรณ์บัดเดี๋ยวนี้อาจจะใช้ ตั้งทหารเนาะทหารตำรวจด้าน ความมั่นคงของเข็มทิศเพื่อที่จะชี้นำตางไปทางไปนี่ ทิศเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายตั้งโลกเป็นห้องว่าทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกแล้วแต่จะห้องทิศแล้วกันเนาะเฉียงเหนือเฉียงใต้ เฉียงตะวันออก แต่ถ้าทิศทางธรรม นะ ซึ่ง หมายถึงบุคคลที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง นะกับเฮาเนี่ยทุกระดับชั้น นะซึ่งก็มี6ทิศ บอกว่าจะเป็น ทิศเบื้องหน้า ทิศขวาทิศหลัง ทิศซ้ายทิศเบื้องต่ำ นะ ทิศเบื้องบน ซึ่งใน <coughs> สิงคาโลวัฏสูตร เราว่า เจ้าวันหนึ่ง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จ ออกไปโปรดสัตว์นะถ้า พระเจ้าบ้านเฮาฮับอาหารบิณฑบาต แต่ก็พระพุทธองค์เป็นว่าโปรดสัตว์ แล้วก็พบ ละอ่อนคนหนึ่ง นะคนหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสิงคาลมนพ ซึ่งก็ทำท่า ขย่ง ตีนขย่งเท้าแล้วก็ประนมมือไหว้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก พระพุทธเจ้าก็เลย ถามตรัสถามว่า เธอทำอะไรอย่าง มานพคนก็บอกว่าชายคนก็บอกว่าข้าพุทธองค์กำลังไหว้ทิศพระเจ้าค่ะ พุทธเจ้าก็เลยถามต่อไปว่าแล้วเธอไหว้อย่าง สิงคาลมนพก็บอกว่าข้าพระองค์ก็บอกฮู้เหมือนกัน พุทธเจ้าถามต่อแล้วไผ สั่งให้เธอไหว้ มานพน้อยคนนี้ก็บอกว่าพ่อแม่ ของข้าพระพุทธองค์เนี่ย ก่อนที่เปิ้นจะจากไป เปิ้นสั่งไว้พระเจ้าค่ะ เจียตามคำสั่งพ่อแม่ บอกว่าทำแบบนี้นะลูกบ่าวแม่พ่อแม่จากพระธรรมตามแบบ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็อนุโมทนาบอกว่าสาธุสาธุสาธุดีละดีละ แม้เธอจะยังบ่เข้าใจความหมาย แต่ก็จื้อว่าตั้งมั่นอยู่ในโอวาท คำสั่งสอนของพ่อแม่ บุพการี ซึ่งถ้าหากเธอจะไหว้ให้เกิดผลเกิดประโยชน์ไหว้ให้ถูกทิศถูกทาง เธอจะต้องรู้จักความหมาย ของทิศด้วย แล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เมตตามานพน้อยบอกว่าทิศเบื้องหน้าเนี่ย ก็ได้แก่ พ่อแม่บิดามารดา นะซึ่งเป็นผู้นำ ออกหน้าหับหน้า นำตาชีวิต มือลูกเต้าเหล่าหลานเนี่ย มีความการกุ้งหุ่งเฮืองก้าวเจริญก้าวหน้านี่คือทิศเบื้องหน้า ส่วนทิศเบื้องขวา ขวามือนี่นะก็ได้แก่ ทิศ ครูได้แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เป็นผู้ที่ให้ความรู้ความถนัด ศิลปวิทยา อุบายต่างๆที่จะหาเลี้ยงชีพ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นะ ซึ่งอยู่ในฐานะที่จะเทิดทูนบูชา คารวะ แล้วก็ให้เกียรติ นี่คือทิศเบื้องขวา ส่วนทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องหลังนี่ก็ได้แก่ ลูก เมียสามีภรรยา เพราะว่าอย่างเพราะว่ามาที่หลังเปิ้นเลยให้อยู่ที่เบื้องหลัง อยู่ตั้งหลัง คอยที่จะดัน ผู้ที่อยู่ทางหน้าเนี่ยก็คือพ่อหรือว่าสามี มีความเจริญก้าวหน้า นะ อย่างที่สังคมไทยเฮาบอกสมัยก่อน50 ปีก่อนว่าสามีเป็นตั้งเจ้าหน้า ภรรยาเป็นเท้าเจ้าเป็นทางเจ้าหลังเท้าหลัง ภรรยาเป็นจ้างเท้าหลัง แต่ก็เปิ้นบอกว่าจะก็ต้องระวังหน่อยเด้อแต่จะไปคือขยับขึ้นเป็นควานจ้างตัวอันมันจะยุ่ง นะ ฉะนั้นก็ทิศหน้าทิศขวาทิศหลัง แล้วก็ทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องซ้ายนี่ก็ได้แก่มิตรสหาย หรือว่าเพื่อนพ้องน้องพี่มิตรแก้วสหายคำ นะแต่มิตรนี่เป็นห้องว่ามันไม่มีอยู่สองอย่าง นะก็คือ มิตรดีนี่ห้องเป็นห้องว่ากัลยาณมิตร กัลยาณมิตร บอกคิดคดทรยศหักหลัง หรือว่าทำลายเพื่อน ด้วยอุบายต่างๆนี่มิตรดี ส่วนมิตรบดีเป็นห้องว่าหรือว่าเลวนะ ปาปมิตร ใจบ่ซื่อ คิดโกงเอาปลัดเอาเปรียบมีเลสไน ต่อหน้ามาพับรับหลังตะโก หน้าร้านแต่งโงหน้าร้านแตะหลังร้านแต่งเน่า ถ้าคนบ้านเฮาก็เขาว่าหน้าไวหลังหลอก ต่อหน้าก็หลอกกลับหลังกระแต ถือว่าจัดเข้าในพวกบอกว่าปากหวานก้นส้มเราบ้านเฮาของแต่ปากหวานก้นส้ม หน้าไวหลังหลอก เป็นคนกลับกอกเป็นคนปลิ้นปลอก คิดเอาแต่ได้ จิตใจสกปรก เล่ห์เหลี่ยมนี่โหจัด ต่อหน้าทำเป็นมิตรแต่พกมีดไว้ตั้งหลัง ถ้ามีผลประโยชน์ ก็เป็นมิตร ไล่ผลประโยชน์ก็เป็นอสรพิษ นี่คือทิศเบื้องซ้ายเกี่ยวกับเรื่องมิตร ส่วนทิศเบื้องต่ำ ก็ได้แก่ข้าราชบริพารบ่าวไพร่ คนใจ เคยได้ยินได้ฟังกรรมที่คนแต่ก่อน เปิ้นสอนลูกสอนหลานเป็นประจำว่า นอนสูงคือนอนคว่ำ นอนต่ำ คือนอนหงาย บรรดาท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมคุณฝนศิลาคุณ ปัณศิริ คุณชาญวิทย์แม่ทองคำพรหมมินเคยได้ยินก่อน นอนสูงคือนอนคว่ำ นอนต่ำคือนอนหงาย เปิ้นหมายถึงว่า เป็นผู้รักผู้ใหญ่เนี่ย จะต้องรู้จักกลม ลงพอคนผู้น้อยพ่อง แล้วก็ในขณะเดียวกัน ผู้น้อย จะทำอะไรอย่าง ก็มันแงนหน้า ปรึกษาผู้ใหญ่ เพราะบุคคล ทั้งสองฐานะเนี่ย จำเป็น ที่จะต้องเปิ่งปาอาศัยซึ่งกันและกันตลอดเวลา ผู้ใหญ่ จะยืนเด่นเป็นสง่าได้ ก็เพราะฐานก็คือบริวาร ผู้น้อย จะก้าวหน้าได้ ก็เพราะตีเปิ่งคือผู้ใหญ่เปิ่งยอมคือเปิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายจะไปลืมว่าพ่อแม่ มีลูกเป็นฐาน ครูบาอาจารย์มีฐานคือศิษย์ ยิ่งใหญ่ถ้าไร้ฐาน บ่เหมือนบ่นานมันก็โกรธก็ล้ม เพราะฉะนั้นขึ้นที่สูงอย่าลืมติดต่ำ เป็นเศรษฐีก็อย่าลืม คนจน เป็นผู้ดีก็อย่าไปลืมผู้ร้าย เป็นคนใหญ่ก็อย่าไปลืมละอ่อนนะ ฉะนั้นจะไประวังด้วยนะเพิ่นจะว่ามันจะเข้ากับคำว่าเต้าพญาลืมก้นต้นไม้ลืมดินปักศิษย์ลืมไผ่ นี่คือทิศเบื้องต่ำส่วนทิศเบื้องบน สมณชีพราหมณ์ พระสงฆ์องค์เจ้า ที่มีสถานะฐานภาวะที่สูง เป็นผู้ที่นำทางด้านจิตวิญญาณ เป็นผู้ที่จี้ทางสวรรค์จี้ทางนิพพานให้ กับพี่น้องพุทธบริษัท นะ ฉะนั้นเนี่ย การที่ อัตตวิสัยแล้วก็ภววิสัยได้ที่พูดง่ายก็จะได้รับเกียรติอย่างสูงในสังคม แล้วก็จะได้รับการเคารพบูชาด้วยภาพพจน์ที่อาจจะเลิศลอยหายาก นะที่จะได้รับเหมือนกับอย่างเหมือนกับพระสงฆ์เจ้าเขานี่นะแม้แต่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย เจ้าขึ้นมา ใส่บาตร แม้แต่พระอาทิตย์ ขึ้นมานี่นะคนเฒ่าคนแก่ตึงเปิดย่อมนะจะต้องอยู่ด้านทิศตะวันตก เดี๋ยวถ้าอยู่ทางทิศตะวันออกเนี่ยกลัวแดดเนี่ย เงาตนเองเนี่ยไปเหยียบไปย่ำ ไปถูกพระสังฆเจ้าคนดง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะทิศเบื้องบนเนี่ยก็ มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นก็ในปัจจุบันนี้ก็เลยเกิดคำถาม ว่าเจ้าพุทธ ของเฮาเนี่ย จะ ไปตั้งทิศตั้งทางตั้งใดดี ซึ่ง โดยเฉพาะ หลายท่านหลายคนก็บอกอุเบกขา หันข่าวตั้ง สื่อสารมวลชนต่างๆว่า ท่านนั้นท่านนี้เป็นเช่นนั้นท่านเป็นเช่นนี้ ซึ่งพี่น้องพุทธบริษัทเขาหลายท่านหลายคนก็ จะต้องระมัดระวังเด้อนะ เรื่องของพระสังฆเจ้าต่างๆนะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะซึ่งถ้าชาวพุทธของเขาบ่มีหลักบ่มีเกณฑ์ หลักเกณฑ์เขาก็คือเรื่องพระไตรปิฎก ที่จะคอยยึดคอยเหนี่ยว มาพินิจพิจารณา ถึงสาระ ต่างๆที่มันเกิดปัญหาขึ้น นะหลายท่านหลายคนก็บ่ได้ เอาเรื่องพระไตรปิฎกนะซึ่งก็จะเกิดครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเรื่องส่วนตน นะ เอาความหันของตนเองเป็นใหญ่ ซึ่งโดยเฉพาะเนี่ย ครั้งหนึ่ง พระอานนท์ ได้ทูลถามพระพุทธเจ้า โดยความวิตกว่าหาก สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เหล่าสาวกทั้งหลาย จักได้ใครเป็นครูเป็นอาจารย์ ที่จะคอยแนะนำพร่ำสอน เหล่าพุทธสาวก นะ บ่เป็นลูกกำพร้ากา ดูพระอานนท์ถามพระพุทธเจ้านะ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัส ตอบพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ ธรรมะ ที่ตถาคต แสดงไว้ดีแล้ว วินัย ที่ตถาคตได้บัญญัติไว้แล้วก็ดี นั่นแหละ จะเป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นศาสดาของเราเธอทั้งหลาย ภายหลังตั้งแต่ การปรินิพพานแห่งตถาคต ซึ่งถ้าจากพระดำรัสนี้ ก็ชี้ชัด ว่าพระพุทธองค์เนี่ยบ่ได้ทรงมอบหมายความเป็นใหญ่ หรือว่าศาสนทายาท คือแก่ คณะใดหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบ พระธรรมวินัย คือเป็นใหญ่ เป็นผู้แทนของพระพุทธองค์ บ่ได้มอบหมายตัวบุคคล แต่มอบหมายหลักเกณฑ์ แล้วก็หลักการ สำหรับฮือระลึก แล้วก็ถือเป็นแนวทางปฏิบัติ แต่ปรากฏว่าในระยะหลังๆเนี่ย เจ้าพุทธเขาก็มักจะลืม ลืมหรือว่าตั้งใจหรือว่าบ่ตั้งใจบ่ฮู้กันหรือเปิ้นฮ้องว่า ถ้า ออฟไซด์ <laughs> ล้ำแดน <laughs> เพราะแทนที่จะพากันยึดหลักดังกล่าว กับพากันบิดเบือนโดยยกเอากลุ่มเอาคณะ บุคคลเป็นสำคัญ เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดการยึดมั่นถือมั่นในตัวบุคคล หรือว่ากลุ่มนั้นๆ แล้วก็ยกตนข่มขีซึ่งกันและกัน ว่า แกนี่หย่อน ข้านี่เคร่ง หรือว่าข้าถูก แกผิด ซึ่งตราบใดที่ยังเป็นปุถุชน และก็จิตใจยังบ่ละเอียดละอ่อนละเมียดละไม ความผิดพลาด ก็ย่อมเกิดขึ้นได้ทุกขณะ ฉะนั้นเนี่ยบรรดาพ่อแม่พี่น้อง พุทธบริษัทสานิกชนทั้งหลาย ปกติ การที่คนใดคนหนึ่งจะเกิดความนิยมชมชื่นชอบ ในพระสังฆเจ้าพระสงฆ์องค์เณร จนดินดีอุปถัมภ์อุปบำรุง นะหรือว่าเฝ้าติดสอยห้อยติดตาม ด้วยความเป็นสุขนั้น ก็มักจะเกิดจากศรัทธา แล้วก็ปาสาทะ ศรัทธาก็คือความเชื่อถือ ปสาทะก็คือความนับถือ แต่คนเขาก็มักจะอู้กันสั้นๆจนเป็นที่เข้าใจว่า เลื่อมใส แต่ถ้าเลื่อมใสนะมักจะมีหลงไหล ซึ่งเป็นสัญญาณแห่งโมหะ อวิชชา แฝงมาตัวเสมอ ซึ่งเหตุเกิดความยึดติดหลงไหล จะมีการสำรวจตรวจสอบอยู่นี่ก็ มันมีอยู่สี่ด้านด้วยกันบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายหลายท่านหลายคนว่าจะเนี่ยจะได้ดี เปิ้นบอกว่ารูปปมาณิกา รูปหล่อ ผิวพรรณวรรณะดี สวดทรง งาม หน้าตาคมคาย เข้ม นี่คือหนึ่งรูปปมาณิกา สอง โคสัปปมาณิกา เสียงไพเราะเพราะพริ้ง นะนุ่มนวลนะแจ่มใส ฟังแล้วก็ชื่นใจ โคสัปปมาณิกา สาม รูปคัปปมาณิกา ห่มผ้า เศร้าหมอง ท่าดี เรียบร้อย แต่ก็บ่แน่นักเนอะ บางรายท่าดี <laughs> แต่ทีเหลว เคร่งครัดเคร่งขรึม หรือว่าเคร่งเครียด บางทีก็เคร่งจนเป็นคลั่ง เขาจะหันวันก่อนก็หันแล้วนึกทอก ไปแผ่แม่เบี้ยนอนเหี่ยอยู่ที่ตารถ <laughs> ออกพรรษาใหม่ๆ สี่ ธรรมปมาณิกา แสดงธรรมดี นี่มีอุปมาสาธก ยกเหตุยกผล คือหันชัดเจนเข้าใจง่าย ก็เลื่อมใส ซึ่งในลักษณะทั้งสี่ประการเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าหากพี่น้องพุทธบริษัทยึดธรรมเป็นหลัก คือเอาความถูกต้องเป็นเกณฑ์ บ่ใจเบี่ยงเบนไปหาความถูกใจ แล้วก็จะบ่มีปัญหา หากไปถือเอาสามหลักข้างต้น นะ1 2 3นั่นนะ ก็จะเป็นพวกที่ราคะจริต ชอบสวยชอบงาม บวชแล้วก็มีบ่ได้สนใจในเรื่อง ธรรมกรรมฐาน หรือว่าวัดปฏิบัติ กราบเฝ้าแต่ที่จะแอบชม รูปโฉมของพระพุทธเจ้า ว่าโอ้งามแท้ๆงามเหลือเกิน พระรัศมีก็ผ่องใส ผลสุดท้ายเป็นจังไดพระพุทธเจ้า ต้องอัปเปหิ คัจฉะอโมหิโอกาเสทิถาหิไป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 อยู่ตรงไหนก็ไป ถ้าภาษาใหม่บ้านเขาเดียวไล่พระพุทธเจ้าตะเพิด นะ พระรูปนั้น นะก็คือ พระวักกะลิ พระวักกะลินี่ก็โอ้สึกเสียใจว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยขับไสไล่ส่ง บ่โปรดบ่ปราณ พระองค์จึงตรัสฮือสติ บ่ฮือมัวเมาในกามคุณ โดยเฉพาะสังขารร่างกาย อันหาแก่นสารบ่ได้อาตุลังอสุจิง ปูติง เป็นของที่บ่น่าพอน่าดูมันบ่สะอาดเปื่อยเน่า แล้วก็ผลสุดท้าย
เฮ้ย อะไร
นะพระวักกะลิก็ได้สติกับจิตกับใจ คลายความมัวเมาแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บ่คิดลุ่มหลง เปิ้นบอกว่าหลงผิดทำให้เสียคน หลงตนทำให้เสียหมู่คณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง สาธุชนทั้งหลาย นะ วันนี้เจ้าพุทธของเฮาก็มักจะเป็น นก <laughs> นกชนิดหนึ่งที่ไปไหนก็ฮ้องของกู้ ของกู้ ของกู้นะ ไปจับ ยอดเจดีย์ทองคำก็ว่าของกู้ จับยอดธาตุก็ของกู้ ยอดหลังวิหารก็ของกู้ <laughs> กุฏิก็ของกู้ อะหยังก็ของกู้หมด นะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะ เป็นจุด ที่พี่น้อง พุทธศาสนิกชน นะ จะต้อง เอาใจใส่ นะ โดยเฉพาะ หยุดทำตนเป็นผู้วิเศษกว่าพระพุทธเจ้า หยุดมัวเมาเรื่องยศและลาภ หยุดสร้างบาปแลกบุญ หยุดเกื้อหนุนคนผิด หยุด วิปริตในพระธรรมวินัย แล้วก็ชาวพุทธเฮาอย่าหูเบานะ จงใช้ปัญญาวินิจฉัย อย่าตื่นข่าวมงคล จงเป็นผู้ที่หนักในเหตุในผล อย่าเอาตั๋วบุคคลเป็นตั๋วพระศาสนา จงยึดหลักธรรมนะ อย่ายึดบุคคล แล้วก็อย่าวิจารณ์โดยไม่ผ่านการวิเคราะห์ วิจารณ์ได้ แต่อย่าเพิ่งประจาน เพราะ มันจะทำให้เกิดปัญหา ขึ้นมาอย่างที่ในปัจจุบันนี้ ฉะนั้นก่อนเจื้อสิ่งใดหื้อพิสูจน์ก่อน พูดยังคิดวินิจฉัย ก่อนทำกิจการงานใดๆ คิดหื้อรอบคอบจึงชอบการ เฮามีหูไว้ฟังตังดีชั่ว อยู่กับตั๋วสองข้างต้องจั่งเรื่อง ควรฟังหูไว้หูอยู่เนืองๆ จะเป็นเครื่อง กันความพลาด ฉลาดชนนะ จาวพุทธเฮาจะต้องมีเป็นตัวอย่าง ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง คือเรื่อง สะอาด สงบ สว่าง ก็คือเรื่องศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญา ชาวพุทธเฮาจะต้องมีความหนักแน่น มีเหตุมีผล หาตางลดละเลิก สิ่งที่เป็น ปฏิปักษ์ต่อความอยู่ดีกินดีของประชาชน แล้วก็ภาพพจน์ของชาวพุทธ อย่าตื่นเต้น อย่าตื่นตูม อย่าตื่นข่าว อย่าเจื้อคนง่าย จะเสียคน นะ ฉะนั้นคนบอกว่า คนก๊ดมักอู้หวาน คนพาล มัก อู้ม่วน ต้องพึงระวังนะ ฉะนั้นก็ในเจ๊าวันนี้ก็ได้ นำนานาสาระ ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาแตนท่านอาจารย์ พระอาจารย์สกุล ประสาทนีโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธรรมวิเชียร วันนี้บอกว่าท่านอาจารย์พระครูวันนี้ผมติดภารกิจที่จะต้องสอบ นอกจากที่จะเป็นผู้สอนแล้วก็ต้องเป็นผู้เรียนด้วยนะฉะนั้นนี่คือเรื่องการพัฒนาศาสนาบุคคล ในทางพุทธศาสนาเอาฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยฉะนั้นก็ในเจ้าวันนี้ก็เวลาหมดเวลา นำรายการธรรมะรับอรุณจากบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนนะฉะนั้นก็วันพรุ่งนี้เราก็จะพบกับท่านพระอาจารย์กล้าธรรมเนาะพรุ่งนี้เราพระอาจารย์กล้าธรรม โชติสิโป จากธุดงคสถาน ล้านนา อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็แมลงนี้ก็พบกับรายการเห็นธรรมเห็นเราเห็นเราทำ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเด้อสำหรับในเจ้าวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า ธรรมสวัสดีขอเจริญพร